แอฟทักษอรอยู่วงการ เพิ่งเคยร่วมงานกับนางเอกคนนี้เจอครั้งแรกรักเลย อายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆค่ะสำหรับแอฟทักษอรที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ยังคงดูสวยออร่าเปล่งประกายอยู่ตลอดเวลา ขณะตอนนี้อายุ สี่สิบเอ็ด ปีแล้ว แต่ก็ยังดูเด็กมากๆ อย่างกับสาวอายุ สามสิบ ต้นๆ อีกทั้งยังมีผลงานออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องอีกด้วยล่ะค่ะแล้วที่หลายคนจับตามองอย่างมากเลยก็คงจะเป็นภาพยนตร์เรื่อง Six Character มายาพิศวงสำหรับเรื่องนี้บอกเลยค่ะว่าเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญในชีวิตของแอฟเลย เพราะว่าจะต้องเล่นบทใหม่ที่เจ้าตัวไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อน ที่สำคัญเรื่องนี้สร้างโดยหม่อมหลวงเทวนพ เทวกุล หรือที่นิยมเรียกกันว่าหม่อมน้อย ต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากแน่ๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าผลงานแต่ละชิ้นของหม่อมน้อยนั้นล้วนมีคุณภาพทั้งสิ้น และที่สำคัญเรื่องนี้ยังเป็นการทำงานร่วมกันครั้งแรกของแอฟกับนางเอกรุ่นน้องอย่างแพนเค้กเขมมะนิดอีกด้วย โดยที่ผ่านมาก็จะมีการนัดซ้อมต่อบทกันมาบ้างแล้ว ทำให้ทั้งคู่เริ่มที่จะสนิทกันมากขึ้น ล่าสุดแอฟก็ได้โพสต์ภาพคู่กับแพนเค้กพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นสุดน่ารักว่าทำงานในวงการมานาน เพิ่งมีโอกาสร่วมงานกับแพนปีที่แล้วหลงรักเลยค่ะ จากนั้นทางด้านของแพนเค้กก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่ารักแม่ค่ะ มองตาก็รู้ใจ